ตำนาน กลิ่นธูปในลิฟต์โรงแรมมีโรงแรมแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่กลางเมืองเก่าจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องประวัติศาสตร์ และการศักดิ์สิทธิ์ของวิญญาณในท้องถิ่น โรงแรมนี้แม้จะได้รับการรีโนเวทใหม่หมดแต่กลับมีเรื่องประหลาดที่ไม่มีใครอธิบายได้เกิดขึ้นกับลิฟต์ตัวหนึ่ง ที่อยู่ด้านขวาสุดของโถงพนักงานทุกคนเรียกลิฟต์ตัวนี้ว่าลิฟต์ธูปเพราะในบางคืนโดยเฉพาะเวลาหลังเที่ยงคืนมักจะมีกลิ่นธูปจางๆลอยขึ้นมาในลิฟต์โดยไม่มีใครจุดและที่แปลกไปกว่านั้นคือกลิ่นจะชัดที่สุดเมื่อลิฟต์เคลื่อนผ่านชั้น 4 ซึ่งเป็นชั้นที่ไม่มีห้องพักแต่ปิดล็อกไว้เสมอ มีข่าวลือว่าเดิมทีชั้น 4 เคยเป็นห้องพักพิเศษ ที่เปิดให้แขก VIP พักแต่เมื่อหลายปีก่อนเคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้ย่อยๆเกิดขึ้นในห้อง 404 ซึ่งเป็นห้องมุมสุดของชั้นนั้น ผู้เข้าพักในวันนั้นคือหญิงสาวนักธุรกิจที่เดินทางมาคนเดียวเธอเสียชีวิตในกองเพลิง พร้อมกับธูปที่ปักไว้หน้าห้อง ไม่มีใครรู้ว่าเธอจุดมันทำไม เพราะเธอเป็นคนต่างจังหวัดและไม่มีศาสนาที่เกี่ยวข้องกับพิธีแบบนั้น หลังจากเหตุการณ์นั้น โรงแรมก็ปิดชั้น 4 อย่างถาวรแต่กลิ่นธูปในลิฟต์กลับยังคงอยู่บางครั้งกล้องวงจรปิด ในลิฟต์จะจับภาพหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดกระโปรงทำงานสีเทายืนอยู่คนเดียว ในลิฟต์ก้มหน้าและหายไปทันทีเมื่อประตูลิฟต์เปิดที่ชั้น 4 ทั้งที่ชั้นนั้น ไม่มีปุ่มกด และไม่มีแขกคนไหนสามารถไปถึงได้มีพนักงานคนหนึ่งเคยลืมตัวขึ้นลิฟต์ตัวนั้นตอนตี 3และเล่าว่าเมื่อประตูลิฟต์เปิดที่ชั้น 4 เขาเห็นควันจางๆลอยออกมาและได้ยินเสียงผู้หญิงพูดแผ่วเบาใกล้หู ว่าฉันยังไม่ได้เช็คเอาท์หลังจากคืนนั้นเขาลาออกโดยไม่บอกเหตุผลแม้เรื่องนี้จะไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน แต่แขกหลายคนยังคงเลี่ยงลิฟต์ตัวขวาสุดเสมอหากคุณเคยไปพักโรงแรมนี้ และได้กลิ่นธูปในลิฟต์อาจถึงเวลาเช็คดูว่า คุณกดลิฟต์ขึ้นไปกี่ชั้นกันแน่แค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น